จดทะเบียนสมรสมีข้อดีหลายประการ
ค่ะ
ของเงินทอง
ค่ะ
ทรัพย์สินที่หามาได้ได้บาททีนี้
อืมค่ะ
พี่กุ้งครับผมทรัพย์สินที่หามาได้ในระหว่างที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยทรัพย์สินที่หามาได้เงินเดือนนี่ครับผมเงินเดือนเฮามีอยู่ทุกมื้อนี่ครับพี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะ
เงินเดือนที่เฮามีอยู่นะครับเป็นสินสมรสหรือไม่
เออ อยากถามคือกันเด้นี่ เป็นบ่คะ
ฟังดีๆนะครับ
ค่ะ
คันตามที่เฮาเว้ากันเงินผัวคือเงินเมีย
ค่ะ แม่นค่ะ
เงินเมียคือเงินเมีย
ถูกต้อง อันนี้หมายถึงว่ามันเป็นคำเว้าที่อยู่ในกระแสสังคม
เออ ครับผมแต่ความเป็นจริงบ่แม่นครับผม
ค่ะ จั่งใดคะทางกฎหมาย
เงินเดือนเนี่ยเป็นสินสมรสเด้
เป็นสินสมรส
แม่นครับ
อู้อยากตบมือให้กฎหมายข้อนี้
เออเงินเดือนเนี่ยครับผมเป็นสินสมรสผัวเฮ็ดงะการงะงานมาครับผมก็ต้องเอามาแบ่งเมียใส่
ค่ะ อืม ค่ะ
เมียงะการงะงานมาก็ต้องเอามาแบ่งผัวใส่คือกัน
เอาแม่นซะบ่ค่ะ
แม่นครับผมเรื่องจริงเป็นจังซั่น
ผู้หญิงนี่เป็น
ก็ยังว่าคู่ชีวิต
เป็น